เราก็จะมาราดลงไปข้างบน เพิ่ม สีสัน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มารู้จักต้นพุทธรักษากินหัว หรือสาคูจีนกันครับ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะของมันและประโยชน์ของมันว่าจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ดอกนี่จะมีน้ำหวานอยู่ข้างในครับ ตอนเด็กๆผมชอบมาดูดกินเล่น เพราะมันหา ของกินยาก หัวมันจะมีประโยชน์ มันจะเป็น รสชาติออกคล้ายๆมันแก้วครับ มีคุณประโยชน์หลายอย่าง ประโยชน์ของมันน่ะ เยอะแยะมากมาย ดูต้นก่อน เป็นยาความดัน ลดไข้ถอนพิษได้หมด ลดบวม สารพัดประโยชน์ครับ มันจะ กรอบๆมันๆเหมือนมันแก้วครับ แต่มันจะมี รสชาติหวานๆนิดๆมันๆขึ้นจมูกหน่อย เป็นกลิ่นของ สมุนไพรเลยครับเนี่ย เราก็จะมาต้มสาคูกันก่อนครับ ต้มจนกว่าจะ เกือบสุกอะครับ ดูการเดือดของเขาครับ หายขึ้นมาเลย หลังจากเราต้มแล้วต่อไป เราจะเริ่มเชื่อม พุทธรักษา กินกันครับ หรือ สาคูจีนดู เนื้อของเขาเรา ไม่ต้องไปต้มนานมากเกินไปครับ เดี๋ยวมันจะเละเอาแค่ พอประมาณ ตักชิมดูพอประมาณดู เนี่ย เดี๋ยวต่อไปเป็นการเชื่อมครับ เรามาดูการทำกะทิข้นกันครับ หม้อตั้งน้ำ เติมกะทิลงไป ทัพพีหนึ่ง ตามใจชอบแล้วแต่บ้านผม เหมาะกันนั้นสัก2 ทัพพี ก็จะมีใบเตยสด แป้งมัน เกลือ เพราะว่า ตัวนี้ พุทธรักษาเราเชื่อมไว้แล้ว มีน้ำตาลแล้วครับ ไม่จำเป็น อันนี้เราก็จะทำกะทิข้นแหละ รอกะทิอุ่นๆแล้วก็ จัดการ เติมเกลือลงไป ครึ่งช้อนชา พอประมาณ ตัดใบเตยลงไป เพิ่ม กลิ่น และสีสันของมัน ในตัวเอง คนให้เข้ากัน เริ่มเดือดแล้วครับค่อยๆเติมแป้งมันลงไป ดูความข้นของมัน อย่าใส่ทีเดียวนะครับ แล้วก็คน เอาความข้นตามใจชอบ แล้วแต่ ครับ คราวนี้เราจะมาลอง พุทธรักษาเชื่อมกัน ราดด้วยกะทิข้น ใบเตย ชิมก่อน เนี่ย อร่อยมากครับ มันจะช่วยขับลม ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือฤดูประจำเดือนมาไม่ปกติ ถ้าคนเป็นโรคเบาหวานก็ ลดน้ำตาลในเลือดเนี่ย โรคไตก็ล้างไตได้ มีประโยชน์สรรพคุณเยอะแยะมากมายครับ ถ้าเมื่อถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปใหม่ๆให้เพื่อนได้ดูกันอีก ขอบคุณครับ